หากเราปฏิบัติอย่างถูกต้องถูกทาง การปฏิบัติก็จะไม่ยาก พระโอวาท พระโพธิสัตว์กวนอิม เมธีทั้งหลายจงหายใจเข้าอย่างมีสติรู้เท่าทันลมหายใจนั้น หายใจเข้าไปให้ลึกที่สุด เท่าที่เจ้าจะสามารถกระทำได้ และลองพิจารณาส่วนที่ลึกนั้นว่าได้มีอะไรตั้งอยู่บ้าง ในลมหายใจที่เรากลั้นไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดนั้น มีสิ่งใดอยู่ สิ่งที่เราแสวงหาและปรารถนาที่จะค้นพบ แท้จริงอยู่ในส่วนที่ลึกสุดนั่นหรือไม่ ใช่การทรมานด้วยการกลั้นลมหายใจแล้วแสวงหาส่วนที่ลึกที่สุดนั้นใช่หรือไม่ แท้ที่จริงการกลั้นลมหายใจเอาไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดก็เพื่อการวัดขันติบารมี ของเจ้าว่าจะสามารถทนได้นานเท่าใด ทนต่อการทุกข์ทรมานได้นานเท่าใด เช่นเดียวกับการที่เจ้าอยู่บนโลกใบนี้ เจ้าปรารถนาทนทุกข์บนโลกใบนี้นานเท่าใด การฝึกลมหายใจก็เพียงแค่ให้เจ้ามีสติ รู้ว่าตอนนี้ลมหายใจเข้าออกเป็นเช่นไร หายใจเข้าและหายใจออกเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเท่านั้นเอง ลมหายใจคือการควบคุมจิตใจให้ตั้งมั่นในสมาธิ ควบคุมให้อยู่เพียงจิตเดียว เมื่อรู้ลมหายใจของเจ้า เจ้าก็จะเข้าใจว่าสติรู้เท่าทันคืออะไร หาใช่แค่การกลั้นเอาไว้เท่านั้น เหมือนกับการที่เราได้พบหนทาง แต่ถ้าหากว่าเราปฏิบัติอย่างถูกต้องถูกทาง การปฏิบัติก็จะไม่ยาก เพราะเราปฏิบัติโดยรู้ว่าจะต้องกระทำโดยวิธีใด เพื่อแสวงหาทางหลุดพ้น แต่การปฏิบัติผิดวิธีก็จะต้องกลั้นลมหายใจไว้ในส่วนที่ลึกสุด โดยที่ไม่รู้ว่าการกระทำเช่นนี้ จะสามารถหลุดพ้นได้หรือไม่ เช่นเดียวกับชีวิตของเจ้าทั้งหลายที่ได้นำปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิต และต้องอดทนกับปัญหาต่างๆเหล่านั้น ทั้งๆที่เจ้าสามารถจะปล่อยได้ด้วยการผ่อนลมหายใจ แต่เจ้าไม่ปล่อยมันออกมา กลับกั้นมันเอาไว้ ทำให้เจ้าทนทุกข์กับสิ่งที่ต้องทนนั้น ทั้งที่การทนในสิ่งนั้นไม่ใช่การทนทุกข์ที่ถูกต้อง ไม่ใช่การกระทำที่ทำให้หลุดพ้น ทุกครั้งที่ใช้ปัญญาใคร่ครวญ เจ้าได้คิดพิจารณาอย่างลึกซึ้งหรือแค่ผิวเผิน เจ้าได้คิดไว้ ได้ไต่ตรองตามที่พระพุทธได้สั่งสอนหรือไม่ หรือมองแค่ผิวเปลือกนอกและมิได้กระทำตาม ผู้ที่มีความหวังในทางธรรมะก็จะมีความรู้ความเข้าใจว่า ธรรมะคือคุณสูงสุดที่สามารถปลดปล่อยเหล่าสรรพสัตว์ได้ ชีวิตของทุกคนมีขึ้นและลง เป็นไปตามกระแสกฎของธรรมชาติ ไม่มีอะไรที่แน่นอนและจีรัง เมื่อเราใช้ปัญญาในการวิเคราะห์ เราก็จะพบและเห็นว่าทุกอย่างมีเหตุของการเกิดและการดับทั้งสิ้น ไม่มีอะไรอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ หากไม่มีเหตุเกิดก็จะไม่เกิดขึ้น และหากไม่มีเหตุเกิดขึ้น ผลแห่งการดับจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ดังเช่นผลบุญที่เจ้าได้สร้างและบำเพ็ญ หากเจ้าตั้งใจบำเพ็ญเพียรเพื่อปรารถนาบรรลุมรรคผล เจ้าก็จะต้องมีความมุ่งมั่น รู้ในกฎของธรรมชาติว่ามีอยู่ สุดท้ายแตกสลายเช่นเดียวกับขันธ์ห้าของเจ้าที่ได้รวมตัวกันเป็นกายของเจ้า และกายของคนอื่นๆอีกมากมายที่เจ้ามองเห็นว่าท้ายที่สุดก็แตกสลาย ความสวยงามที่มองเห็นท้ายสุดก็ร่วงโรยไป ทุกสิ่งที่ตั้งอยู่ย่อมดับไป สรรพสิ่งทั้งหลายไม่มีอะไรที่เราจะยึดไว้ได้สักสิ่งเดียว สิ่งเดียวที่เจ้ายึดได้คือการกระทำของเจ้าเอง ว่าเจ้าจะเลือกกระทำดีหรือกระทำชั่ว ว่าเจ้าจะปรารถนาในสิ่งใด เมื่อเจ้าอยู่บนโลกใบนี้ เจ้าคือผู้เลือกและเป็นผู้ตัดสินทั้งสิ้น เช่นเดียวกับที่พระพุทธะได้ชี้ทางสว่างให้เจ้าได้มองเห็นถึงวิมุตติธรรม แต่แล้วเจ้าก็ยังไม่สามารถรับวิมุตติธรรมนั้น ด้วยเพราะความอยาก อยากที่จะสะดวกสบายบนโลกใบนี้ ยิ่งเจ้าปรารถนามากเท่าใด ยิ่งมีความต้องการมากเพียงใด สิ่งเหล่านั้นก็จะทำร้ายเจ้า เกาะกุมเจ้า ร้อยรัดเจ้า ให้จิตเจ้าเกาะอยู่กับกายและจะต้องเป็นของโลกใบนี้ หากเจ้าสลัดทุกอย่างได้ รู้เท่าทัน นิ่งสงบเหมือนสายน้ำ ปัญหาที่เจอก็จะเบาบาง ความไม่เข้าใจ สิ่งที่รุ่มร้อนก็จะหมดไป เพียงแค่กระทำวันนี้ให้ดีที่สุด เกิดผลงอกงามที่สุด นั่นคือสิ่งที่เจ้าควรคิดพิจารณาใคร่ครวญ ให้เกิดผล หาใช่ครุ่นคิดมองหาความสำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว ทั้งที่สิ่งนั้นไม่ได้แน่นอนในชีวิตของเจ้า มิได้ตอบสนองทำให้เจ้าหลุดพ้นได้ เมธีทั้งหลายจงยังชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติรู้เท่าทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รู้เท่าทันกับปัญหาที่เกิดขึ้น รู้เท่าทันกับสภาวะการของโลกใบนี้ และเจ้าก็จะเป็นผู้ที่หนักแน่นดังภูผา สามารถผ่านการทดสอบของเหล่าพญามารได้ แต่ถ้าเจ้าอ่อนแอร่วมกับกายนี้ เหล่าพญามารก็จะหัวเราะยิ้มร่า เพราะเห็นเจ้าเป็นทาสและตกสู่อบายภูมิ พร้อมกับเหล่าพญามารนั้น เราปรารถนาให้เจ้ามีสติรู้ รักษาศีลเป็นนิจ ศีลคือสิ่งสำคัญและมีค่ามากที่สุดสำหรับเจ้าในเวลานี้ ถ้าหากเราผิดศีลในเวลาใด เวลานั้นอาจเป็นผู้สังหารฆ่าเราเองก็ได้ ไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับโลกใบนี้ สิ่งที่แน่นอนมีเพียงสิ่งเดียวคือ ทุกอย่างดับสูญเป็นอนัตตา เทพพรหมทั้งหมดก็ต้องเรียนรู้ในสิ่งนี้ทั้งสิ้น หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ความหลุดพ้นก็จะไม่บังเกิดขึ้น อย่าสนใจในอดีตว่าเคยมาจากที่ใด แต่จงสนใจในปัจจุบันให้มากที่สุด รู้ทุกลมหายใจเข้าออก ชีวิตเจ้าย่อมดีขึ้นด้วยการบำเพ็ญปฏิบัติของเจ้าเอง เจ้าก็จะสามารถตัดกรรมได้ ความไม่เข้าใจแห่งการลังเลสงสัยก็จะเบาบางลง ขอเพียงแค่เจ้าคิดและกระทำในสิ่งที่ดีอยู่เสมอ กรรมที่เป็นคุณงามความดีย่อมส่งผลให้เจ้าพ้นจากอบายภูมิทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอนิจจัง ขอเจ้าจงหมั่นเพียรเตือนตนเองอย่าได้ลุ่มหลงคาดหวังกับโลกนี้ แต่จงยืนอยู่ณปัจจุบันกาล เดินตามพระพุทธะและเจ้าก็จะปลอดภัย ธรรมะคือคุณากร คือธรรมอันสูงสุด เราจะบรรลุได้ก็ด้วยการปฏิบัติและด้วยการเดินตามรอยพระพุทธะ สิ่งใดที่หนักอยู่ให้วางลง และให้ธรรมะเป็นเครื่องเยียวยาเพื่อเปิดตา รู้เท่าทันทุกอย่าง เมื่อรู้แล้วจงปฏิบัติเถิด